สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 ยามมื้อแลงนะครับผม มาฟังปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง FC เฮาสิรวยไปนำกันนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ ไปรับชมรับฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้เลยครับ สวัสดีครับ ยามมื้อแลงนะครับผม มาเบิ่งรายชื่อทำบุญนะครับผม ร่วมทำบุญนะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง มันจับหางกันนี่มัน
งามเนาะ ขยายสวยนะ สิถ่ายเที่ยวจากอันเฮ็ดยังไง
ครับ รายชื่อร่วมทำบุญทุกอย่างนะครับผม
มีด้วยเหรอแม่
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ
ผู้ค้าจังบ่
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อพี่น้อง FC ครับ เข้าไปฟังปู่นะครับ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับเนาะ
ว่าว่านั่นว่า เออ แต่งขันให้ว่าเรียบร้อยเลย ถึงไอ้หยังว่าว่า เออ อาหารการกิน
ครับผม
เออ ตีกุ้งเรียบร้อย เหลืองอร่าม เอาไปตะแคกเลย ไปตะแคก แต่ของใช้ไป
แซ่บบ่ปู่
ตีมโต๊ะบาท เว้นน้องไปบาท ปากที่เขา เขาทาดิ เขาทานะ
ครับ
เออ น้ำลายว่าอยู่ตักมาเนี่ย เออ มันว่าไม่ได้เว้ย น้ำลายไม่หก
ครับผม
บ่มีหกบ่พ่อ
น้ำลายไม่หก วันนี้น้ำลายไม่หก
บ่หกจนฮอดวันที่ 16 บ่พ่อ
มันบ่ทำหก มันบ่ทำหก
มื้อนี้บ่ โอ้ มื้อนี้ดิ
เออ มื้อนี้มันกะค่ำแล้วก็มา
ครับ
มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
ที่ 8 แล้ว
วันที่ 8
มื้อนี้เป็นวันที่ 8 ครับ เออ มื้ออื่นจั่งกินก็ได้ดอก ค่าอาหารการกินมื้ออื่นว่าซั่น มื้ออื่นเป็นจังไดพอมัดมื้อมัดเว้นมามื้ออื่น มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็
วันที่ 8 ตุลาครับ
วันที่ 8 มัดมื้อบ่
ครับ
มื้ออื่นเป็นวันที่ 9 เนาะ
ครับ
เอ้า ช่างเป็นเนาะ 8 แล้วก็ 9
เก้าเบิดมื้อ ปู่มื้อ
8 แต่เขาบ่รวมใส่ 12 หมด มันคักมากเลยเนาะ 8 แล้วทำไมถึงเป็น 9 เอ้า ทำไมไม่รวมใส่วันที่ 12 ให้มันแล้วมาถั่วซะ ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งข้าม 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 ข้ามมื้อข้ามเว็นบ่ได้ใจพอว่าซั่น มื้ออื่นเป็นวันที่ 9 อาหารการกิน เออ จะเฝ้าเฝ้าเนาะ รับขันก่อน
ครับ
อันนี้ครับผู้ใด
แก้บ้าบนครับ มนคนชัย ศิลารัตน์
เออ อันนี้แก้บ้าแก้บนนะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเขามาแก้บน เออ บนพ่อไว้ เออ ทำเร็จเสร็จสิ้นแม่นบ่
ครับ
เออ ก็เลยมาแก้บ้าแก้บน เอา ให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาลูก เอา เดี๋ยวนี้มันแห้งแล้ว พอได้รับแล้วลูก
ครับ
เอา รับเรียบร้อย
อันนี้ FC ครับผม
อันนี้เขาเอิ้น FC สายบุญปู่ชีผ้าขาว
ครับผม
FC ปู่ชีผ้าขาว FC ปู่ตาพาม่วน ปู่ตาพารวย
ครับ
ฝากน้ำบักเขียวเอกมา
ครับ
เออ เอา พอได้รับไปเด้อ
กับนางกองกอยครับผม
กับอีนางกองกอย เอา
ครับ
จำได้ทุกแบบอีนางกองกอยก็ได้ ไม่บอกก็รู้ ไม่บอกก็รู้ รับโทรศัพท์หมดวัน ต้องได้ตาแล้วคอว่าค่ะ ผู้ใดกะโทรมาแกล้ง ผู้ใดกะโทรมาแกล้ง เอาชื่อคืนให้ได้เด้อ เอาชื่อคืนให้ได้เด้อ อีพ่อถือว่าเห็นว่าซั่น
ครับ
แต่พอว่าหูจัก เออ พอรับรู้เหมือนกันเรา อธิษฐานจิตก็ได้ เอาไปนะ เออ เฮากินเฮาทานมาอธิษฐานจิต ขอบุญบารมีปู่ชีผ้าขาวพ่อปู่ตา ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ความยาก ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในครอบในครัว สะดวกแล้ว จะเริ่ม จะเริ่ม
สาธุ
พอรับแล้วนะลูก
ยิ้มแล้วรวยปู่
ที่ได้โชคได้ลาภจังหวะ เอา ยิ้มแล้วรวย
ครับ แตงโมครับ
เออ ได้เห็นเรื่องโม่แล้ว แตงโมลูกตัวว่าเด้อ เอายิ้มแล้วรวย เฮียแตก เฮียแตก เฮ็ดได้ตรงนั้นกิน เพราะว่าเฮียเฮ็ด เฮียใช้ถ้วยพอแล้วว่ะ ว่าสิว่าเข้มตึงกัน สงสัยอยู่ ทำพ่อมันเทิงเข้ม เทิงเผ็ด เทิงขม เพราะงั้นเอาเฮียไทยนั่งเหรอเนาะ อย่าเสียเปรียบ ยิ้มแล้วรวยอยู่แล้วว่ะ ว่าคักมากไง แต่เอาเสียเปรียบอีพ่อเว้ยว่าซั่น เขานำร้ายว่าลูกหลานก็กิน ว่าที่ลูกหลาน เออ เฮ็ดเฮียไทย ว่ามีใครเห็นหรอกว่า พอเห็นอยู่แล้ว ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดี เอาให้ไม่โชคไม่ลาภ ไม่โชคไม่หมาน เธอผู้ทุกคนแล้วลูกแล้ว ร่วมบุญร่วมกุศลมา เออ เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้มากินมาทานนำกัน มาห้อยมาแขวน ทางพระสังฆจารย์ เออ ทางเขาวัดเขาวาหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเองนั่งหลาว่าสิเฮ็ดต้นกฐินนั่นวะ
ครับ
กฐิน กองกฐินเป็นบุญใหญ่
ครับ
อย่าเอารางวัลก่อน ค่อยไปเสียบต้น เดี๋ยวพ่อสิให้ดอกคุณ เดี๋ยวพ่อสิให้ดอก ให้ไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานถ้าดูต้อง
สาธุ
สาธุ
เอาได้รู้หรอกวันนี้ถามอย่างอันนั้นได้พอว่า
ยังกับ
มันเป็นจังได้วันที่16เอาภายวันไหนไปได้พอ ร่องขึ้นมาจ่ายไปเลยอีพอวัดตัวไหนเอาหมดว่าท อันทุ่มเอาแล้วไม่ว่าพอ ไม่ว่าพออันทุ่มเอาแล้ว
อืม
เออได้เป็นบางคนมา
อืม
บ่ได้หมดทุกคนมา
อืม
ที่ 25
พอเอาเบาดีๆลูกพอเบาดีๆลูก เอามันมีความหมายนะ พอคือว่าสิขี่รถแดงไป ขี่รถแดงไปว่าทำไปหอดเครื่องพักไปเปลี่ยนรถ
อืม
พ่อเสียเอาขั้น เอาอันรักเอาแดงแดงมาบอกไปว่าไง พ่อที่ไปเปลี่ยนรถเครื่องทักเออ ที่เอาขั้นไหนว่าท่านบอก เอาอีกแล้วว่าท่านบอกอีกแล้วอีพอว่าท่าน
อืม
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ อันอีนั่งหลาชื่อไปมันแมงจักโตว่าพอว่าท่าน
อืม
ว่ามันคือว่าไม่
อืม
ชื่อไหนเราได้พอว่าท่าน เอาเขียนเอกคือใบแม่นะ เอ้าคือไม่อันคือไม่
คือมี
คือไม่อยากบอกเขียนเอกคือไม่
อื ม
อีนั่งกองกอไม่ไปบอกว่า เอ้าอีนั่งกองกอกับไม่
มีหลายบ่ปู่
ว่าชี้ร้ายเติบ ชี้ร้ายเติบแต่ ถวายหน่อยได้พอว่าท่านใครมาแต่งเราอะได้พอ
อืมแม่นบ่ล่ะพ่อบัดนี้ใช่บ่แดงเนาะ
ว่าถวายหน่อยคือว่าแม่
เอ้า
ว่าท่านถึงไหม มันคือเป็นปัญหา
ยิ้มแล้วรวยเลยปู่
ดิ้นเรารู้ไหม อ๋อขี่ที่หลายเขาบอกว่าคือน้ำของหลายยึดแน่นอน
ยิบนิดหน่อย
ว่าที่ถือเอาว่าท่านใด หาเราหาว่าหาตัวพอ ว่าท่านใดเอากระดาษ ว่าท่านใดเอากระมาถามน้ำมง อีนั่งแต่งโม่กับว่าท่านไหน
อืม
มาหาให้ไรไว้พอบ่ท่านไหน เองนั่งงเปียกบ่ท่านไหนเองนั่งราพอได้ไป บ่ท่านไหน มาว่าตังถัน
ว่าได้
ว่า
บ่ได้เราได้บ่ได้เราได้บ่ท่านที่นั่งว่าบ่
ของแม่ครู่
ป้าที่เขาป้าที่เขาเขามาว่าตังถันพอ ถ้าตั้งไหนเหมือนไหนจะไปขายให้ผู้ใด
ว่า
เขาว่าให้ขืนได้ว่า
อืม
อีนั่งจินดาทำมุกกับหอกว่าทางว่าได้
เออ
ไม่จักเป่าว่าพอไม่จัก เออไม่อยู่ดักพ่อเราเลยคือ เราให้ตกใจไว้ที่พ่อเราให้ตกใจ
โอ้ยก็ตกใจแล้วพ่อเอ้ย
ถวายหน่อยก็นั่งสิเรื่องแล้วดิ ผู้ใดสิคือต่อว่าท่าน ว่าถือแล้วก็ใครมาแข็ง ห้ามออกมา เต็มตีนก็ว่าหวานยังว่าอย่าตั้งไหวว่ะขายออกมา อีพ่อกับว่าจะจังที ถ้านั้นว่ามันว่าออกว่าออกว่าท่าน แล้วแต่โชคใครโชคมัน บาทหนึ่งยัง พอที่จามอีกว่าพอที่จามอีกว่า เป็นหยังพอคือจามดังทางไหนวะ บ้านไหนได้ทะเบียนรถ อีม้าขาวมาแล้วอีม้าขาวมาแล้ว ถามว่ามันมีจักโตว่าไหม มันไม่จักเอาว่าพ่อพระ คือว่าไม่นะ
บ่มีสิครับ
คือว่าไม่นะตั้งใจได้พอ
มองตัวได้หน่อยมีบ่ปู่
ว่าเห็นว่า
ตัวน้อยๆปู่เห็นไป
ว่าท่านเห็น
ปู่ในเมือง
ตัวน้อยอะไร
มัน สงสัยถึงนั้นก็ขั้นไหน
ขั้นแดง
เริ่มสงสัยแล้ว มันไม่ท้องแดงได้พอ แดงหม้อเตาไทยขาวแดงรถในได้ว่า มันคันไหนแน่พอ
บ่แม่นรถฝนพารวยบ่ปู่
รถขนพาว่าแห้งว่าแห้ง มองไม่เห็นเลยทำไมมันมืดจัง
อืม
ผลพารวยก็ไม่ใช่ เขามาหาเฮงใช่หรือเปล่าอีพ่อเขามาหาเฮง ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ของมหาเฮงมีรุ่นนะครับเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขั้นเก่าบ่ปู่
ขั้นไหนล่ะเนาะ คือเตาให้หนังขั้นเขากับขั้นไม้แต่ว่า
ไม่ไว้ที่ตัวเดียวกันล่ะปู่
ขั้นไม้ขั้นไม้ขั้นไม้ เขามาหาให้ พวกอย่างนั้นออกหรือเปล่า
อืม
เขามาหาให้เขาใช้ที่เอารถมาหาให้วะ
คู่หน้า
ไปกองฉลากจะไปขี้เหรียญเด้อเอาไว้ให้พ่อเลย
คู่หน้าคู่หลังเหรอ
เขาใช้ที่เปลี่ยนใหม่ ที่ขั้นไหน
อืม
ที่ขั้นไหนไป เราขายว่าหาให้ไปต่อยกเคิงค่ะ
อืมเครื่องทาง
เออพอยืมได้แล้วได้วะยืมรถได้วะ
ได้อยู่ปู่
ว่าเติมน้ำมันดีหรอ
อืม
ขี่ฟรีหลาย พ่อที่ขี่ฟรีหลาย ของมหาเฮงสงสัยจะใช่แล้ว
อืม
ของมหาเฮง ถามว่ารถคันใหม่หรือคันเก่าพอคันใหม่ ไปรถคันใหม่ต้อง ไปรถคันใหม่
สองล้อสี่ล้อปู
เอาแต่ที่รอฉันตัวไหนที่ถังรอ เอาที่ถังรอกับวิจัยจักรยานนั่นน่ะ
อืม
เอา ว่าที่แล้วเพื่อที่หอดนั่นว่า
ครับ
ของเราต้องเอาขี่แล้วต้องเอาขี่แล้ว เออไปแล้วหารถไปแล้วว่า
อืม
ของว่าหาแท่ง
ของพี่มหาเฮงคู่หนาคู่หลังปู
ไม่บอกปล่อยให้งง แล้วแต่จะสงสัยกันเอง
FC สิงงดิ
พอ โกนว่าหางแห้งเลยพอ
อืม
มันคือว่าพอ อ๋อโกนว่าหางแห้ง ว่าแม่งแบบ เปลี่ยนไว้ถ้าเกิดว่าหาง
ครับผม
เอาเกิดว่าพัน วังน่ะโกนว่าพัน
อืม
โกนว่าพันพอจามพอได้พอจามพอได้พอ เอาแต่
อืม
มันแมนว่าพอจามพอมันแมน
แม่นบ่ล่ะพ่อบัดนี้
ว่าท่านอยากตัดสินว่าไง
เออ
เป็นสงสัยไปให้ไทยคนสงสัย
อืม
ไปให้ไทยคนเป็นการบ้าน ให้ไปนอนคิดพิจารณาดู
เสียงจามกับรถอันกับอันรถคันขาวก็คือกันแต่ปู
มันก็คือการนั่งรักของว่าหางให้มันก็คือการนั่งรัก
อืม
ไปเบิ่งเอาตัว
เบิ่งเอา
เสียงจามก็ได้กับดากแล้วว่าหางให้
อืม
เอา
แล้วของสบายน้อยเด้อพ่อบัด
ถวายน้อยน้อยน้อยมากับข้าวแดงคือ
มันคือแม่นแท้ล่ะพ่อ
มันกับข้าวแดงอยู่กับหยังวะ
โอ้ที่ใครเนี่ย
มันนี่ว่าอะไรยุ่งจ้ะ
โอ้
ของถวายน้อยว่าอะไรยุ่งแล้ว ใครก็ไม่เงินเติมมามัน
โอ้ซื้ออีเดียดเลยบ่พ่อ
ว่าแต่ตรงไปเรื่อยๆกูนี่ล่ะ
อืม
กับพ่อไข่แดงก็แบบพ่อถูถูไถไถไป
สิอยู่ทองเสี่ยเอกกันเนาะปู
เอาของบักเสียเด็กว่าเป็นผ้า แต่ฉันไม่จะไปโง่ให้เขาโง่กับเรา พวกงูกับโง่ งง
ควนเต็มหนา
ว่าเสียเปรียบกับเราเสียแท้ เขาทางควรใช้ว่าฐานะดาวปื้อ ว่าเขาจะไปเฮ็ดผมมัน ของอีร่างกองกอยจากผีแต่กับผีดังเหลืองทางวันวันไปผีดัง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 
คือคนรถอยู่
ผิวอือ ผิวอือ ว่าเป็นพาว่าเป็นพา ไปเฮ็ดผมไม่กับว่ามากนะถ้าหนึ่งถ้าหารถเขา ว่าเป็นพาตั้งหวังเสีย จังมันมาเสียเปรียบเรื่องขาดเนาะ คือเราจังแล้วมาเสียเปรียบเรื่องจัง
ปูก็ว่าสิลองขี่ปู
ว่าถึงร่องคือมันคู่อันคัก นี่เติมผู้หนุ่มเนาะ ป้านี่เติมผู้หนุ่มแท้กันยังว่าพอว่า
อืม
แต่ว่ามืออื่นบาดเรายังมืออื่นนะ
อื่น
ครับ
อืม
ปู
เอาเรายังมืออื่นถามว่าพ่อสิไปไหนวะ
ไปเที่ยวบ่ปู่มื้ออื่น
มาว่าสิไปเรื่องมืออื่นื
อ ม
สิขี่ก็จักขั้นนะสิเรียกขั้นขี่กัน เบิ่งกันเนาะ
ครับ
ขี่ขั้นไหนเนาะมืออื่นวันที่เก้า เก้าดีทิพดี สิขี่ไปหาเที่ยว ไปหาเที่ยว ต่างประเทศ
อืม
พาดตัว
ต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศในบัดนี้
ต้องเอารถดีๆจักหน่อย รถขี่ได้ว่าไหวกับ รถบักเสียเอกโอ้ก็ขี่ได้นุ่งเอาไปกระดาษเนาะ
ครับ
สิบ่ไปเฮ็ดเสียจวนติปู่
ไม่ผ่าน แต่ว่าถามว่ารถถวายหน่อยแต่พ่อเอาไปได้หรือ
อืม
อืม
พ่อเอาไปได้
เอากุญแจให้เลยพ่อ
โอ้พ่อเอาไปได้หรือเปล่า ว่าตายข้างข้าง ได้ปุ๊บ สงสัยจะได้ถึงนะ สงสัยจะได้ปุ๊บ เอ้าแม่ก็แบบว่าต้องทำกันหรอก แม่ตรงนั้นหนักมาอื้อน่ะนะ ไปรู้เลยไปรู้เลยไปรู้เลย
9584
เลยละพ่อสบาย
เอาไปรู้เลยเอาไปเลย
9584
อืม
9584บ่พ่อ
อืม นั่นล่ะ
เอาเรื่องหันดาวมัดมือมัดแป้งว่าต้องถออีก
จาม จามพ่อกับแม่นเด้อนะ
ได้แค่แน่นอนพี่น้องเออ
ตรงกัน
เออตรงกันก็ยังว่า อืม
ได้ยุ่งรักนั่นเราไปเอายุ่งนั่น จะเอารถถวายมาไปรอบมืออื่น ไปหากินขวดคุกกี้
โอ้
ก็พูดดี
ของแซ่บเนาะพ่อเนาะ
ไปหากินขวดคุกกี้ ไปหากินขวดบักบก
<laughs> มีแต่ของแซ่บๆอืม
อาหารบ้านบ้าน ไปหากินหมักเล็บแมว หมักเล็บแมวกับว่าไม่ของหวานได้หันพ่อ
กำลังออกดอก
อืมของหวาน
เอามันว่าท่านไหมบักเขาเมา
อืม
เคยกินว่าบักเขาเมา
กิน
เอาบักเขาเมานั่นแหละ หมักเล็บแมว ของหวานอาหารอีสานบ้านทุก
ดี
เขาในปลาจังไรกินกินบักเบนแล้วแค้นอยากตาย
<chuckles>
ปาดกับปาดว่าท่านว่า ปาดกับปาดเอาไปจ้ำกับเกลือ มาเอามาทางไรออกอีกแล้วเห็นว่า
อืม
กินบักเบน ได้เยอะดักได้เยอะดัก
ครับ
ไม่ต้องไปกังวลวันที่16พอที่หายเยอะดักวันที่16นะ
ครับ
เออ ต้องไปคิดได้ เอาละโควิด16ว่ามันโควิด19โควิด19โอ้ พอ ลำบากหลายผู้ใดก็ต้องทั้งหมดเนาะ เป็นการเป็นเล่นหาอยู่หากินว่าไม่ วันที่16จังไรอีพอขาช่อยกดช่อยผายแล้วเด้อทำบุญมาแล้วได้พอ ให้เห็นท่านตาได้ขนาดว่าได้ว่าถือผู้ขาก็อยากกินอยากท่านมาทำได้ ผากมาทำเพิ่งขอบอยากกินอยากท่านขอบอยากขอบุญบารมีอีพอพ่อได้ทางได้ไป หาพอพิจารณาแบบ วันที่16 ให้ไปเอาเรื่องไขว่าพ่อเอาเรื่องไกลๆวิระมามีหรอมันมาได้หางานดิ สงสัยจะได้สงสัยจะได้ ทับถมว่าเราได้พอแต่ทับถมว่าแต่ว่าไง ว่าถึงไปทับถมไหนว่าอายุมังเก้าแต่ตัว เอ้า บ้านเลขที่อายุมังเก้าหอปูที่ผาขาวอายุมังเก้า รถแดงอายุมังเก้ารถขาวเป็นหนังคืออะไรเปลี่ยนไปไหม เพราะว่ามาถึงเวลา ต้องเปลี่ยน ขั้นว่าเปลี่ยนมันว่าท่านวันที่16รู้จักว่า มันจะไม่ทันวันที่16นะ โปรดพิจารณาเรา พิจารณาทำก่อนตัดสินใจ นั่นแหละ
ครับ
พิจารณาเบิ่งนะลูกเรา ได้เจ้าดอกใจเย็นๆใจเย็นๆ พอไม่คงสุดท้ายว่าไม่คงสุดท้าย ไม่ใช่ได้ทางตรงจริง ต้องไปเลยต้องไปเลยได้คือได้เสียคือเสียว่าฉัน
อืม
ไม่มีอ้อมค้อม ได้ทุกอย่าง
ครับ
เลขร้อยตัวว่าพอปล่อยร้อยห้าที อยากว่าดีไรทงน้ำหนาบ่หวานทงพื้นบ่หวาน
อืม
ไม่ให้มันแรงมันทัวเลย150ไปเลยให้มันถือใจผู้ว่าทำค่ะ ให้มันแรงมันทัวแม่นบ่
ครับ
ที่ว่าได้สงสัยดู นั่นล่ะเฮ็ดให้มันเกินไปเลย เลขร้อยตัวปล่อย150ไปเลย ให้มันแรงมันทัวเราเลขบ้านเลขที่ละพอ นั่นแหละ แต่บอกว่านั่งกลับไปกลับมาอย่าเปิดตาย
อืมเนี่ย
อย่าสงสัยอีกนานนะ
กลับไปกลับมา
เดี๋ยวมันจะไม่ทันการ
<laughs>
เดี๋ยวนี้
กลับไปกลับมา
เงินอยู่ในกระเป๋าแปรแอดแรกแล้วพ่อ
ข้างหน้าข้างหลัง
จกไว้หมดแล้ว ขณะนี้ข้าพเจ้าได้ถือไว้หมดแล้ว คักในเนาะ
<chuckles>
เจ้ามือไม่รู้ว่าจะกันตัวไหน เพราะว่าเลขร้อยตัวปูตาปล่อยไป150ตัว
<laughs>
ชะใจไหล
เออ
ชะใจคักในหนังว่ะ ว่างั้นเล่าเราจึงพอว่ามันคือเสียงดังแต่ก็เริ่มได้ที่เราได้ว่ะ
<laughs> เออ
เออ
เริ่มได้ที่เราได้ว่ะ คนเมามีแต่ว่าดีเลย
อืม
คนเมามีแต่ว่าความจริงไร
อืมบาดนี้
อืม
มาทางเป็นว่า เมามาแต่ว่าความจริง บ่ได้อิงนี่ได้พูด
<laughs>
ของแท้ไรว่ามันของปลอมนะ โต๊ะพุ่งกับเราไม่เนี่ยเดี๋ยวทัวทุกหัน ที่เพชรถามภาพว่าเถ่าค่ะเถ่าแน่เนาะ
จุแก้วขมติปู่
กินเข้าไปว่าทางแค่หลายลูกหลานหามาให้กิน กินเข้าไปให้มันถูกใจไปเลย ถามปูพุ่ม ได้เลขว่านะปูพุ่มบอกว่า ได้ยินแต่คนเล่านั้นแหละ แต่บอกเลขไม่เป็นหรอกมีแต่กินเป็นอย่างเดียว
กุ้งก็ได้กินนะปู่
ก็ได้กินหมดนั่นละแต่ว่าปูพุ่มน่ะบอกเลขบอกเป็น ได้ยินแต่เขาว่ากันช่อแท้ช่อแท้ว่ากันปูพุ่มก็ได้ ชอเราไปฟังน้ำเขาอีก
อืม
เขาว่ายุ่งนั่นแหละว่ากัน เขาเว้ากันอยู่ได้ว่ากัน แต่ว่าปูพุ่มบอกเลขบอกเป็นเด้อว่ากัน ตั้งได้จังไปเว้ายุคขางรถขาว ไปเว้ายุคขางรถพอนั่นแหละ
อืม
เออ ไปเว้าแบบว่าจังทีละ สงสัยที่ให้ออกตัวนี้ละว่ากัน ตัวไหนล่ะว่ากันถามปูพุ่มว่า
เออ
ปูพุ่มเริ่มเมาแล้วได้
เออ
ปูพุ่มก็เลยว่าใครว่าหูจ้า จักเลขตัวไหน ได้ยินแต่เขาว่า 948นั่นน่ะว่ากัน
อืม
ปูพุ่มเว้าดิ ว่าแม่นปูด่าเว้าได้ ปูพุ่มได้ยินเขาว่าแต่บอกเลขว่าเป็นนะ บอกเลขว่าเป็น แต่ได้ยินเขาว่าว่ากัน ว่า เขาว่า948เลยว่ากัน คือว่าจังซั่น ว่าไปยืนแอบฟังว่าซั่นว่า แต่ว่าปูพุ่มก็สำคัญอยู่ได ไม่หยังเอามาเว้าให้พ่อฟังเหมือนไหม
อืม
ผู้ใดคิดจังไหนมาเว้าให้พ่อฟังมั้ง ได้ยินเขาเว้าเรื่องนี้ว่าซั่น เขาคือว่า948ว่าซั่นว่า บาดนี้พ่อเขาเลยว่าทัดปากว่า แต่ได้ปล่อยให้ปูพุ่มเว้าไปสักก่อนว่าปูพุ่ม บอกเลขว่าเป็นจักเทื่อ บอกกับว่าถือหรอก แต่ว่าถือเป็นวางข้างวางข้าวอยู่ได้ หาบางเทื่อใกล้ถือออกพรรษาเออปูพุ่มหางจะ เราก็รักเป็นดิ จังไหนจังไปทอรอแล้วยิ่งเขาบอก แต่ตัวนะ ว่ามันเป็นตะคง เป็นฮอดปูพุ่ม มือนี่เอามาเว้าให้กันฟังว่าท่านว่า ได้กินกุ้งเรียบร้อยแล้ว ก้อยก็ได้กินแล้ว จุเนื้อกับแกงแกงแกงเนื้อเขาปากมัก สดก็ เขาท่าอย่างไร
หยาบบ่ปู่มื้อนี้หยาบบ่เนื้อ
ว่าหยาบแล้วเขามันดิบเนาะ แต่ว่าขั้นถึกมันหยาบ
ครับ
มันเป็นพยาธิเด้อกินทุกนะ
อ๋อ
ต้องกินดิบ พยาธิตายมัน มันยานขอลาขอลาแล้วขอลาแล้วว่าท่าน ตายหมด มาหลักของแท้อีสาน
ฟัง
ของแท้อีสานพ่ออย่าเบาเดี๋ยวไหนอย่าเบาเดี๋ยวไหนปวดแขนเราได้ว่าท่าน แล้วก็สิปวดแล้วว่ามันแขนพอเนาะ
<laughs>
พ่อกำลังเบาขึ้น อยากฟังกับฟังว่าอยากฟังกับนอนค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาอะไร จัดให้สะใจไว้เลยใครอยากฟังปูตาพูดเว้าได้เมื่อมึงเมื่อคืน ชั่วโมงละเท่าไหร่พ่อชั่วโมงละเท่าไหร่บอกไปเลย
FC คิดฮอดอยู่ปู่
คิดทอดให้มันสะใจไปเลย นั่งฟังไป
ชั่วโมงละเท่าใดล่ะปู่มื้อนี้
ชั่วโมงละเท่าไหร่วันนี้ชั่วโมงละเท่าไหร่ วันนี้ไม่ได้คิดราคาฟังฟรี
โอ้ <laughs>
แต่เมื่ออื่นต้องคิดราคาแล้ว เมื่ออื่นที่คิดเป็นชั่วโมงเลย คือไรที่จองกับจองแล้วมาหาให้มาจองกันมึง
ครับ
ชั่วโมงละ50 บาท
โอ้ชั่วโมงละ 50 บาท
50 บาทปู่
ชั่วโมงละ50 บาทแล้ว
มื้ออื่น
ให้มาจองวันที่16จองได้ไหมพ่อ วันที่16พอคือติดภารกิจ วันที่จองได้หรือบ่วันที่16บ่ว่าง วันที่16บ่ว่าง
อ๋อที่อะไรปู่
จังว่ามืออื่นว่าง
มื้ออื่นว่าง
ชั่วโมงละ 50
<chuckles> มื้ออื่นว่าง
อืม
ชั่วโมงละ50
มืออื่นว่างหรือว่าชั่วโมงละ50 บาท
ครับ
แต่วันที่16บ่ว่าง ที่ได้ยืมรถเขาไปอีกที่บาทรถจากของมึงเป็นยังคือต้องเอาของคนอื่นพอมา
อืม <chuckles>
เป็นยัง
ยืม
เป็นยังคือว่าอยากขี่ของแต่ของก็ยังว่าระวังตัวก็ยังว่าระวังตัว
<laughs>
คุณจักว่าเข้ามาระวังตัวนะก็ต้องเปลี่ยนรถสินะวะ
อืม ครับ
ให้เสียรถจากของไปขี่หนัก แต่ท่านพาขี่ไปที่ไหนมัน ท่านพาขี่ทักกันว่าที่ไหนขี่ไปขี่ไปหอดเคิงพังมาหาเฮงมาด่วนกูเรียกเขาว่า
อืม
<chuckles>
ตัดมามาเร็วตัดมาอะไร พอกะขี่เรื่องมาหาแห้งไปทางใด ที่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  บ้าหูจักว่าผู้ใดเป็นผู้ขับ เห็นว่า แผนทอนแผน
บ้าตัว
ข้างแน่
จะวาดแผนซ้อนแผนนะพ่อบัดนี้ <laughs>
แผนทอนแผน
อืม
ลองดูสิ
อืม
มาละ ได้แล้วล่ะฮะ
ครับ
เอาจังสั้นละ
ครับ
แล้วเราโดนหลายมือนี่ให้ฟังฟรี
ตอนนั้นเลย